สวัสดีครับทุกๆคนครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้อัดสอนวิธีการทำ Google Form เป็นแบบทดสอบเรียบร้อยครับ คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการ ตั้งเวลานะครับ ให้เปิดให้ทำตอนไหน แล้วก็ปิดตอนไหนนะครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งให้นักเรียนทำพรุ่งนี้8โมงนะครับ แล้วก็หมดเวลาที่9โมงครับ มันจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมจะเปิดขึ้นมาก่อน เปิดฟอร์มขึ้นมานะผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ทดสอบตั้งเวลานะครับ เปิด Google Form ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้อสอบนี้นะครับ ผมจะให้นักเรียนทำในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 5 เดือน 8 นะครับ 2564 เนาะนะครับ ก็ ไปโหลดส่วนเสริมมาครับ กดที่จุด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 นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดจุดจุด3จุด แล้วก็กดที่ส่วนเสริมครับ ซึ่งส่วนเสริมนี้ดีมากนะครับนะผมลองค้นหาหลายๆอันนะครับ ผมลองดูแล้วมันมีอันนี้นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้เลยนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วครับ ให้เราหานะครับ หาส่วนเสริมที่ชื่อว่า ตัวนี้เลย Control Accepting นะครับ Accepting Response นะครับ Response หรือเปล่านะครับใครที่เก่งอังกฤษก็อ่านเอานะ Control นะครับ พิมพ์ไปดู Control นี่ครับมาเลยนะครับ มีคนหาเยอะมากนะครับ Control Accepting Response นะครับนี่นะครับ กดเข้าไปมันจะเป็นรูปนาฬิกานะครับนี่ Start กับ Stop นะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปในตัวของมันนี่นะครับ กดเข้าไปตึ๊บนะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งครับ ติดตั้งนะครับ เตรียมพร้อมหรือยังนะครับ พร้อมนานแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ มันจะถามให้ล็อกอินอีกครั้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะล็อกอินด้วยเมลไหนนะครับ ก็คือติดตั้งเข้าไปในเมลไหนนะครับ ซึ่งเมลตัวนี้ก็ นะครับ เป็นเมลที่จะติดตั้งนะครับ ผมจะติดตั้ง ถ้าหากว่าไม่ใช่เมลเราเราก็ใช้บัญชีอื่นๆได้นะครับ แต่ผมจะเอาเมลนี้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะติดตั้งลงไปนะครับ เรายังไม่ติดสิอนุญาตก่อนนะครับ กดที่อนุญาตนะครับ เสร็จแล้วครับ มันจะติดตั้งลงไปในเครื่องของเราเรียบร้อยครับ กดที่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ปิดกากบาทออกนะครับ ส่วนเสริมเราติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าหากครั้งหน้านี่ครับ เราไม่ชอบแล้วก็มาถอนได้นะครับ ก็คือเข้าที่เดิมแล้วก็มาค้นหาแอปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่เดิม แบบเดิมเป๊ะเลยครับ แต่ก่อนมันเป็นติดตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็กดที่ถอนนะครับ มันก็จะออกไปนะครับ ผมปิดหน้านี้ไปนะครับ หน้าเล็กๆไป มันจะกลับมาที่ฟอร์มเราเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ยังไงนะครับ ส่วนเสริมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปจิ๊กซอว์นะครับ ใช่ไหมนะจิ๊กซอว์นะครับ ส่วนเสริมนะครับ กดปุ๊บออกมานะครับ มันจะมีหลายอันนะครับ ถ้าท่านติดตั้งหลายอันนะ แต่ของผมนี่จะมีนะครับ2อันนะครับ อันที่เราติดตั้งเมื่อกี้คือ Control Accepting Responses นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีหลายอันให้เลือกมากนะครับ แต่ผมจะสอนตั้งค่าแค่อันเดียวคือตั้งค่าและข้อมูลนะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ ที่ได้ใช้งานบ่อยๆ คือตรงนี้ จากนั้นครับมันจะมีแท็บมาเยอะแยะมากมายนะครับ แท็บที่เราจะใช้คือแท็บ Basic นะครับ ตัวนี้นี่ Setting Save นะครับ One Click Setting โอ้ช่างมันนะครับ ปิดกากบาทไปไม่ต้องสนนะครับ แท็บ Basic ที่เราต้องใช้นะครับ คือแท็บ Basic แท็บเดียวนะครับ มาดูส่วนที่1ครับ ถ้าเราติ๊กถูกไว้ หมายความว่าเปิดใช้ฟอร์มนี้ ทันทีนะครับ ก็คือเปิดให้เข้ามาทำเลยนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กออกนะครับ ซึ่งเป็นติ๊กออกแบบนี้นะครับ หมายความว่าเราจะกำหนดวันนะครับ ว่าให้ทำวันไหน เช่นตัวนี้นะครับ start date นะครับ วันไหนคลิกลงมานะครับ มันเป็นปฏิทินให้ พรุ่งนี้นะครับ วันที่5นะครับ ผมจะให้ทำตอน เวลานะครับ ตอนเช้าคือ8โมงครับ8โมงเช้า8โมงตรงเลยนะครับ หรือว่า8โมงครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองดูเอานะ8โมง30มา8โมงครึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้คือวันที่8เฮ้ยวันที่5เดือน8นะครับ เวลา8โมง จากนั้นก็ maximum number accept ก็คือคนที่จำนวนคนที่จะเข้ามาทำข้อสอบของเราได้นะครับ ให้เข้ามาทำได้กี่คนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเว้นได้ไหมนะครับ ผมจะลองดูนะครับนะ ถ้าหากมันเว้นว่างไม่ได้นะครับ ไม่ใส่แล้วมันไม่ยอมเนี่ยก็มาใส่เอานะครับ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้จะสอบ 20 คนก็ตั้งไว้สัก 50 ก็ได้นะครับ 50 คนนะ มาดูเวลาปิดนะครับ ปิดตอนไหน คลิกลงมานะครับ ผมจะปิดวันที่8ในวันที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ วันที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ วันที่ 5 เดือน 8 นะครับ เหมือนเดิม เวลาไหนล่ะ8โมงครึ่ง ถึง9โมงครึ่งนะครับ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็ 9 AM 9.30 ก็ว่าไปนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็เอาเป็นว่า เปิดวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา8โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ถึงเวลา9โมงครึ่งเมื่อไหร่ปิดทันทีนะครับ ในวันที่ 5 เดือน 8 นี้นะครับ save นะครับนะ ตัวนี้คือจำนวน ผมไม่มั่นใจว่าจะให้ผม save ไหมนะครับ ถ้า save นะครับปุ๊บถ้ามันไปได้ก็โอเคนะครับ ถ้าถามว่าช่างมันครับ มันขึ้นมาแบบนี้ก็ปิดออกไปนะครับ นะจากนั้นก็ปิดออกไปอีกทีก็คือมันตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยเพื่อให้ชัวร์นะครับ ผมว่าตั้งตรงนี้ดีกว่า 100 คนนะครับ ตั้งเกินจำนวนนักเรียนเราไว้นะครับมา save นะครับ นี่ผมตั้งใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้เดิมๆซ้ำๆนะครับ ท่านใช้บ่อยๆท่านจะรู้เองนะครับ ปิดออกไปแล้วก็ปิดออกไปนะ นี่คือจำนวนคนนะครับ ปิดออกไปนะครับ เสร็จสิ้นครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มส่งนะครับ ก็ลิงก์นะครับ ตรงนี้ครับ ตัดให้สั้นลงด้วยนะครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าง่ายๆนะครับ แล้วก็คัดลอกส่งไปเลยครับ ทางไลน์ทางเฟซทางไหนก็แล้วแต่นะครับ มาดูซิเวลาเขาเข้าไปทำมันเป็นยังไงนะครับ ผมคัดลอกแต่ผมจะเข้าให้ดูนะครับ ผมจะเข้าไปดูในฐานะนักเรียนนะครับ วางลงไปปึ้มเข้าไปนะครับ ลิงก์นี้แหละลิงก์ที่เราแชร์มาเมื่อกี้เห็นไหมครับ ข้อสอบกลางภาคเรียนที่1นะครับ ผู้ติดต่อเจ้าของแบบฟอร์มนะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ไม่รับคำตอบแล้วก็ว่าไปเห็นไหมมันไม่ถึงเวลามันจะไม่ยอมให้ทำนะครับ ทางที่ดีก็คือเราก็พิมพ์ไว้ด้วยนะครับ พิมพ์ในหน้าฟอร์มนี้พิมพ์ว่าเปิดสอบเวลา8โมงครึ่งถึงเวลาเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ